นี่วันนี้มาอยู่กับ map A Classic นะครับ A Classic Trip นะ การเดินทางทางการเดินทางคลาสสิกนะครับ โอเคนะ อุ้ยเสียงเพลงปิด อย่าเสียงเพลงมาเลยขอร้อง หน้าผมเข้ากลุ่มควรจะได้เจ้ารถนี้นะ ผมเข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วเออแล้วผมไปรับอะไรวะนะ อุ้ย พอเรากลุ่มได้ทีละห้าร้อยติ๊กโอ้ คือเจ้าติ๊กเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงมันน่าจะเอาไว้ทำเอิมเอาไว้ซื้อของได้นะครับทุกคน เป็นซื้อของก็จะเป็นเกี่ยวกับเอิมพวก ถ้าเราอยากเกิดใหม่ เราต้องใช้ติ๊กหนึ่งพันอันละหนึ่งพันนะครับ ติ๊กอันละหนึ่งพันในการเกิดใหม่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บดีๆไว้เลย เออ มันมืดจังวะไฟจังวะเพิ่งจะเช้าว่ะอ๋อแล้วอันนี้อันนี้คือรถที่คุณเข้าร่วมกลุ่มคุณจะได้รถคันนี้มานะ เจ้า Classic Trip นะครับ เจ้ารถคลาสสิกตามภาษา ในแบบจริงก็มีนะ เปิดออก หยิบเครื่องยนต์ยากจังอ่ะ เฮ้ยทุกคนผมได้ยินผมกดไหม กดเครื่องยนต์ เฮ้ยเครื่องยนต์จะไปไหน หยิบเครื่องยนต์โคตรยากน้ำมันเจ็ดลิตร ล้อ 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 อืมนั่นไหน เอออืม มีอะไรเลย มีอาหารอยู่ อร่อย อร่อยแล้วสิ ตอนนี้ผมเล่นอ่ะผมไปทาง ทางนู้นนะใช่ไหม ผมไปทางนู่นอ่ะ มันตกแบบผมว่าจะไปลองเห็นไหม ทางนู้นทางนู้นคือทางตกแบบ แต่ว่าทางเนี่ยคือทาง อ๋อเกมดีครับ เกมดีครับ นะรอ เครื่องยนต์เอ่ม เฮียรถกลับมาอูด เครื่องใส่เครื่อง ใส่ทอง ใส่ทองกดมองก็โมติฟายก็ได้กินเท่าไหร่ ให้ไงเข้าใจ จากใจรถตีไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไหร่ รถพี่ไม่ได้แรงจากใจรถที่ไม่เก่งเออเท่าไรเออมันนั้นเท่าไหร่ อืมใจ จากใจรถที่ไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไหร่ รถพี่ไม่ได้แรงรถซื้อเก่งเองเองได้ยังไง ให้พี่เองก็ไม่เข้าใจ จากใจเราที่ไม่เก่งเท่าไร ไปไป เขาผมไปฝั่งนู้นไม่ได้ผมไปฝั่ง ผมไปฝั่งนู้นไม่ได้ผมก็ต้องมาฝั่งนี้ครับ ไปกันเลยครับอือหือ รถโคตรเร็วทุกคน โอ้โหรถเร็วจังครับก็มันเป็นรถของ classic ไงอะไรอ่ะ นี่โอ้บ้านเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เชี่ยเนี่ยผมจะต้องฟาร์มของ เชื้อเพลิงน้ำมันจะหมดแล้วอ๋อ เชื้อเพลิงก็คือน้ำมันใช่ไหม เฮ้ยกูจะอันนี้เอา อะไรมึงเนี่ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมันนั่ง นี่อะไรครับเนี่ย ไม่ดีค่าง่ายๆนะ เดี๋ยวดูก่อน ใจเราดีไม่เคยหา เฮ้ยอย่าดังตกแมปอืมถอยถอย ถอยใส่ถอยใส่ ถอยใส่งานนี่ถอยใส่ มันไม่มีอาวุธให้ทุกคน รีบไปดีกว่าจะตาย คนผมเกือบตายแล้วแต่ว่าผมก็ต้อง จะตายน้ำมันก็จะหมดโอ เกมดีแต่ผมเด็กมันมีอาหารยังไม่ได้หรอ เอาอาหารไม่เพิ่มเพี้ยอะไรเลยเหรอ ไม่เพิ่มอะไรเลยครับ เอ้ยจะตายละ ก็หลอดเลือดกำลังเพิ่มอยู่เอิมผมรู้สึกว่าผมไม่มีอาวุธผมไม่ค่อยอยากจะแวะอะไรเลยว้ายมีสะบัดด้วยเหรอเกมนี้ ขนาดเกมนี้มันยังมีสะบัดเลยอะ ผมว่านี่ผมจะไปได้กี่เมตรมาดูกัน โอ้ เราก็ขับไปตรงนี้โอ้ตอนนี้ได้ประมาณสองพันเมตรแล้ว น้ำมันจะหมด หาน้ำมันละต้องหาบ้านแวะเอาน้ำมันแล้วตอนนี้ตอนนี้ถ้าไม่มีน้ำมันก็เอ้ยเอรถมันเป็นอะไรมา น้ำมันกำลังจะหมดทุกคนเห็นด้านฝั่งนี้ไหมเห็นด้านข้างไหมคำว่าออกอะ แล้วก็คำว่าออกนั่นคือน้ำมันนะครับน้ำมันจะหมด เอ้ยนี่นี่นี่ที่แวะเออนี่มันใกล้ห้าพันเมตรแล้วมันจะเออ ไม่ค่อยอยากจะแวะเลยวะ ถ้าตั้งใจไงก็ต้องแวะกระโดดครับโคซิครับโคซิครับโคซิงโคซิงโคแซกวิ่งเข้าไปก็เอาอาหาร กูจะเอาน้ำมันทุกคนมีน้ำมันไหมอืม เอาอาหารเอาอาหารเราก็ได้เอ้าอ้าว เอาผมทิ้งที่ละทุกคนผมคืนที่มาแล้วจะไม่เลือกว่าจะไปต่อหรือว่าจะแวะ ไม่แวะไอ้เหี้ยเอิม อืม มันต้องแวะดิ ผมต้องเสียติ๊กนะเพื่อคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ อืม ไม่มีอะไรเลยก็ไม่เอาทุกคนผมต้องการน้ำมันแต่นั้นไม่มีน้ำมันจะมีอะไรไม่รู้ไรประโยชน์ไรประโยชน์อยู่นั่น ฉะนั้นผมก็จะไปเลยกันโดดกดโดด ไป ไปกันต่อครับผมต้องเสียติ๊กนะเนี่ย วนเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย อย่าลืมเป็นอะไรให้ผมหน่อยครับ อืมไปละไปกันต่อ มันก็จะห้าพันเมตรแล้วเออ ด้านบนนะทุกคน ด้านบนนั่นนะ บั๊กแล้วนะ นี่มันคนตอนนี้น่าจะไม่รู้ว่ากี่เมตรแล้วนะเพราะมันบั๊ก ถ้าตายรอบนี้ถือว่าผมจะจบคลิปแล้วเอ้ย นี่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 อย่าไอเวน ไอเซเอนจินไอเอนจินเอา ช่วยผมด้วยครับผมโดนไอ้คุยนี่จัดการครับช่วยผมด้วยช่วยด้วย หากในนั้นมีน้ำมันไหม เฮ้ยน้ำมันอะไรอะปืนเหรอ เหมือนมันเป็นปืนทุกคนเห็นไหม กลิ่นอะไรกูเห็นตาอะ แล้ว เอ่มผมว่าไปเถอะปะ เพียงนี้ขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเป็นตาของแมปใหม่เลยเถอะ เฮ้อ